สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ตอนนี้พาเดินเข้ามาในสวนนะคะ หอมมาหนึ่งรอบแล้วนะ รอยเท้าเนี่ยค่ะ เอาอาหารมาให้น้องนกจ้ะ ปรากฏว่าจะไปดูน้องปลา โห ตกใจมาก เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูค่ะ โอ้โห สงสารมากเลย เดี๋ยวขอเดินมาตรงนี้ก่อน เพราะว่าตรงโน้นหิมะมันสูงจ้ะ ก็นำถั่วลิสงนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวแช่น้ำแบบเป็นข้าวแห้งนะคะ ก็นำอันนี้มาเพิ่ม อาหารของนกเนี่ยค่ะ มาเพิ่ม ก็จะเป็นข้าวต้มอะไรพวกนี้คืออีกาเขาชอบนะคะ หอมก็เลยหันไปหาน้องปลา พี่น้องตกใจมาก นี่ค่ะ หอมมาตรงนี้เลยโอ้ยปลาสวยงามของเราอ่ะ พี่น้อง น่าจะโดนนกลากขึ้นมาจิกอะค่ะ ท้องด้วยนะคะเนี่ย สงสารมาก ก็ในบ่อเล็กๆนี่แหละ ไอ้น้ำนี่มันก็เพิ่งจะเพิ่งเห็นนะ เพราะว่า 2-3 วันมานี่ไม่ได้ลงมาด้านล่างเลย หิมะมันสูงมากจ้ะ อุ้ยนู่นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง นู่นเพิ่งเห็นนะคะ น่าเสียดายอ่ะ สงสารมากเลย ลูกเอ๋ย ท้องด้วย แล้วก็ลมแรงด้วยนะ นี่ ดูสิ ทำยังไง เรมโบ้เสียใจมากๆแน่ๆเลย ยังไม่ตื่นเลยค่ะ นี่เกล็ดเต็มเลย เกล็ดเต็มเลยค่ะเนี่ย ต้องอีกาค่ะ เลี้ยงไม่เชื่องจริงๆพวกนี้ พลอยให้อดกันทั้งป่าเลย นู่นค่ะอีกตัวหนึ่งแต่ว่าหอมไปเอาไม่ได้อะมันตายแล้วก็ให้นกมันกินไปเนาะทำบุญซากไปเลยลูกเอ๋ย ตัวนี้เดี๋ยวต้องเก็บไว้ให้คุณเลมโบ้ดูจ้ะเดี๋ยวไปหาที่ตักก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินดูบรรยากาศหน่อยค่ะ อากาศเลวร้ายมากๆเลยจ้ะแล้วหอมก็ไม่ค่อยสบายด้วย คุณเลมโบ้ก็ห้ามออกมานอกบ้านเลย เพราะว่าอากาศมันไม่ดีเอามากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ป๊าดพี่น้องนู่นอีกสอง โอ้ยตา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 ยโอ้ยพี่น้องนู่นนู่นนู่นอีกสองตัวจ้ะโอ้มันจิกกันแบบนี้เลย นี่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 ลูกเอ๋ยทำไมมันทำร้ายกันแบบนี้เนี่ยไหนสี่ตัวเลยค่ะ อันนั้นตายแล้วก็ให้มันจิกกันไป แล้วก็ด้านล่างนู้นอีกตัว แล้วก็บนสระนู้นอีกตัวสี่ตัวเลย มันก็คงหิวมันแหละนกน่ะ หิมะมันท่วม หิมะมันเต็มไปหมดเลย หวังว่าคงไม่มีตัวที่ห้านะ ทำไมทำร้ายจิตใจกันอย่างนี้ นกเอ้ย เลี้ยงมาตลอดเนี่ยโหนะพี่น้องดู ดูสิ เสียใจมากๆเลยพี่น้อง ปวดขมับแบบว่า เจ็บไปถึงกกหูเลย จุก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  โอ้ยตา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 ยแล้วลูกเอ๋ยปลาเอ้ย ทั้งหมดสี่ตัว แล้วเดี๋ยวจะเอาตะข่ายมา กั้นตรงนั้นไว้ค่ะ ไม่ให้เขา จิกได้ ก็คือน้องปลาเขาก็คงจะขึ้นโผล่หัวมา มาสูดอากาศอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> ไม่คิดเลยว่าจะมาตักปลาบน ก้อนหิมะเนี่ย เดี๋ยวให้คุณแลมโบ้ตื่นก่อนค่ะ ให้คุณแลมโบ้มาทำให้ค่ะ หอมก็ ไม่ถนัดคนเดียว ต้องเอาตะข่ายมากั้นนะ มากั้นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้คุณแลมโบ้ดู ไปให้คุณแลมโบ้ดู ลมแรงมากจ้ะ อันนี้คือวันนี้มันมีลมค่ะ หิมะมันเลยละลาย พอละลายมากลายเป็นสึนามิ เป็นน้ำแข็ง เป็นอีสนะคะ โอ้ย จับหัวใจ มาดูค่ะ ให้กินดีไม่ว่าดีนี่ เมล็ดทานตะวงตะวันปลูกไว้เป็นปี2 ปีเอามา ให้กินหวานขนาดนี้ยังจะมาจิกปลาอีกอะ่ะ ก็ลาบนกโชว์ FC ซะเลยนะ โอ้ย สู้ลมไหวไหม เดี๋ยวจะพาไปดู โอ้ดอกไม้ของเราเหยียบคุยตุ่นค่ะพี่น้อง ผ่อนคลายกันหน่อยสิ เครียดเหลือเกิน มุมกว้างก็จะ มองเห็นไอ้ ขากล้องนะคะ ขาอะไรนะ ไม้กันสั่นนะคะ ไอ้มองเห็นทะเลแบบนี้เลยค่ะทะเล ตอนนี้ หิมะท่วม รองเท้าจะ เป็นห่วงพวกเจ้านี่แหละมาดูใกล้ๆกันทีนี้ นี่จ้ากุหลาบพันปีของเราพี่น้อง โอ้ เสียหาย เสียหายค่ะแบบนี้เน่าค่ะเนี่ย ทำไมมันเลวร้ายแบบนี้นะ อากาศแต่ช่อนี้ ต้นนี้ ขอให้ ฟื้นนะลูกนะ FC รอดูอยู่นะนี่โอ้ย ถ้าทิ้งช่วงไปก็น่าจะฟื้นนะแต่ใบช้ำหมดเลยค่ะ แน่นแน่นในจุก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  ดูค่ะขนาดหลบอยู่ด้านในนี่ นี่แบบนี้คือเน่านะคะ เนี่ยเน่าเขาไม่เป็นสดสดกลีบบัวแบบนี้นะคะ กลีบบัวแบบนี้คือ เขามีสิทธิ์ที่จะฟื้น แต่แบบนี้ออกมาดอกก็ไม่สวยจ้ะ ปีนี้ไม่มีอะไรหลงเหลือให้พี่น้องได้ชมแล้ว ดูค่ะดอกช้ำหมดเลย สีแดง ที่ทนุถนอมปีนี้ไม่มีแน่ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอให้ฟื้นขอให้ฟื้น โอ้แต่ก็พอมีนะ ถ้าเขาไม่มาซ้ำเติมอีกนะ ก็น่าพอจะพอเหลือแต่อาจจะไม่สวย กุหลาบพันปี ที่รอคอย นี่พี่น้องไปเลยค่ะแบบนี้ไปเลยค่ะนี่ ดูค่ะนะ เนี่ยค่ะ เน่าค่ะ ใบก็เหลือง แบบนี้อาจจะรอดค่ะ เน่าหมดเลยค่ะพี่น้องนี่แบบนี้นะคะ นี่ก็ คาบลูกคาบดอก โอ้โห อ่วมอรไทยจริงๆ อ่วมอรไทยเลยปีนี้ เหยียบขุยตุ่นค่ะ ลื่นๆนะคะ เพราะว่าขุยตุ่นนะมันแข็ง ปีนี้เราก็ไม่ได้เก็บราสเบอร์รี่ฤดูหนาวจ้ะ โอ้ บอบช้ำมาก อุทกภัย หิมะหนาวปีนี้ พืชผักแทบจะไม่เหลือไว้ให้เก็บได้กินแล้ว นี่ดูซะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ และต้นหัวแก่นตะวันค่ะ ไม่ได้มาตัดแต่ง ตกแต่งให้เขา เขาเน่าเปื่อยไปเอง เพราะว่าอากาศมันเลวร้ายมาก โอ้ย แหม ช้ำใจจริงๆเลยนกเนี่ย ลมแรงค่ะ นี่มอสเขียวๆ โขดหินนะคะพี่น้อง โลกนี้มันโหดร้ายจริงๆเลยป้าเอ๋ย เมฆไหลผ่านเร็วมากจ้ะ เพราะว่าพายุเข้านะคะ ลมแรงพายุเข้าจ้ะ อันดับแรกเดี๋ยวขอเอาตะข่ายไปกั้นปากบ่อไว้ก่อนเถอะ อันดับแรกจะวางตะแกรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตะข่ายวางค่ะ อย่างน้อยก็พอเกรงใจกันบ้างนะ เดี๋ยวขอทับก่อน ลงยากด้วยเพราะว่าใช้มือเดียวเนาะ เดี๋ยว โอ้ย นี่จ้ะน้อง หอมใช้ตะแกรงวางก่อนนะคะ แล้วก็เอาตะข่ายแปะไว้ด้านบนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำแบบมาตรฐานกว่านี้ ยังไงก็คงจะพอแก้ได้ เพื่อไม่ให้ปลาเขาโดดขึ้นมาติดตะข่าย หรือว่าเพื่อไม่ให้นกลงไปจิกปลาได้จ้ะ โอ้ย นู่นค่ะ เห็นปลานอนตายอยู่นู่นโอ้ย เสียใจแท้ๆเดี๋ยวพาออกไปนอกรั้วหน่อยค่ะ ไปดูว่ามีอะไร อัปเดตกันบ้างจ้ะ ถ้าสู้ลมหนาวได้นะแรงมาก เดี๋ยวออกไปสวนเปี่ยมสุขกัน โอ้โห มีงานออกกำลังกายอีกแล้วจ้าพี่น้อง งานออกกำลังกายอีกแล้ว แต่ไม่ใช่วันนี้นะไม่ใช่ตอนนี้นะคะ กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวออกมาดูแลหน่อยเพราะว่า ไม้ที่เขาขวางอยู่เนี่ยมันกั้น ใบไม้ที่ทับถมอยู่เดี๋ยวถ้าน้ำมันยุบไปมันทำให้ฝายน้ำล้นของเรามันตื้นจ้ะ มอสเขียวๆขึ้นมาละ เดี๋ยวเราไป ด้านสวนสร้างสุขกันค่ะด้านล่างนะคะ สึนามิยังไงอย่างนั้นแหละพี่น้องจ๋า คุณลัมโบ้ขนฟืนเข้าไปไว้ในวงในบ้านให้นะแกบอกว่าไม่ต้องออกมาเพราะว่าถนนมันลื่นมากตอนนี้จ้ะ เนี่ย ไหมคะ โอ้ยลมแรง มุมบ้าน โอ้ยสวนเปี่ยมสุขน้ำสวยมากจ้ะ อุ้ย ไม่ลื่นจ้ะ หอมก็เท้ามฤตยูอีกแล้วพี่น้อง ใส่รองเท้าแต่ว่ายังใส่ชุดนอนนะ ไป ชมสวนสร้างสุขกัน ตรงนี้แหละมันจะเดินลำบากเพราะว่ารถแทรกเตอร์เขามาไถหิมะออกมากองริมทางอะนะคะ เปียกเป็นเปียกจ้ะเพราะว่าเรา ตั้งใจจะพาพี่น้องมาชมแล้ว โหน้ำสวยมากจ้ะ นี่ค่ะกิ่งมุงกิ่งไม้พวกนี้ก็จะมาเก็บออกทุกปีนะคะ ไม้ผุน่ะ เขาก็ร่วงหล่นลงมาเพราะว่าเราจะต้องรีบมา กวาดออกก่อนที่ดอกวิสิปาเขาจะบานจ้ะตอนนี้ก็คืองอกขึ้นมาเต็มเลยที่มองเห็นนี่ก็ แบบว่าก้าวขาไม่ออกแล้วจ้ะ ลมแรงมาก คือเหยียบไปตรงไหนก็เจอจ้ะหอมก็จะเลือกเหยียบเอา ก้อนหินบ้างรากไม้บ้างนะคะ เพราะว่าเขางอกขึ้น มาแบบนี้จ้ะ เนี่ย ที่เห็นเหมือนกระชายนั่นคือรากเขาทั้งนั้นนะ เนี่ยเขาจะแตกขึ้นมาแบบว่าเขาไม่ได้ฝังดินน่ะพี่น้องเขาจะลอยๆอยู่จ้ะ เนี่ยค่ะงอกเต็มเลยค่ะ ทั้งนั้น ทั้งผืนป่าแล้วค่ะ ทั้งผืนป่าเลย โอ้โหน้ำสวยมากจ้า พอผ่อนคลายลงบ้างนะพี่น้องนี่แหละที่เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดจ้ะ เสียใจกับน้องปลาค่ะเสียดายสงสารด้วยนะคะ พูดแล้วจุก ตอนนี้หอมก็ไม่กล้าเดินลงไปด้านล่างมากค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเหยียบเลียดดอกไม้นะหอมก็เลยเดินอยู่ ด้านบนแบบนี้นะคะ ด้านบนแบบนี้เขาก็จะ มีมอสมีอะไรพวกนี้นี่ดอกวีสิปาก็เริ่มบานเริ่มแตกยอดแบบนี้จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง สึนามิยังไงอย่างนั้นจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องสึนามิยังไงอย่างนั้นจ้ะ เข้าทางสวนนะคะ ออกมาทางนี้จ้ะ ตรงนี้จะลื่นมากค่ะ ตรงนี้จะลื่นมากนะคะ เพราะว่าคุณแลมโบ้เขาขับรถเข้าออก ล้อมันไปเหยียบทับหิมะให้กลายเป็นอีสเป็นน้ำแข็งค่ะ เนี่ยค่ะ เดินต้องระวังมากๆนี่เสียวมากเลยค่ะ เดี๋ยวหอมจะต้องฝ่าไปทางท้ายกับปุ๊กลุกนะคะ ตรงนี้ค่ะต้องฝ่าไปค่ะ พี่น้องจ๋าหอมกลับมาที่บ่ออีกนะคะทำใจไม่ได้เลยที่จะเห็นนกจิกปลาจ้ะ มันเหมือนกับเป็นปลาที่เราเลี้ยงเนาะ <laughs> ยิ่งเห็นมันมาลุมจิกแล้วแบบทรมานใจหอมจะเอาเขาไปฝังค่ะ เพราะว่านกก็เขาก็มีอาหารกินอยู่แล้วเนาะ เราจะฝังเขาไว้ตรงนี้ก่อน ให้เขาเน่าเปื่อยไปกับ โคนพุ่มไม้เนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาดินขุยตุ่นฝังจ้ะ ให้กินเห็นทรมานจ้ะบินลงมากันพุบพับพุบพับ ทำร้ายกัน นี่ค่ะ คือถ้าหิมะมันแห้งไปยังไง เราก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง เอาดินขุยตุ่นมาฝังกบเป็นปุ๋ยของต้นไม้ไปจ้ะ ก็จะได้ออกดอกมาสวยงามเนาะ คิดเอาจ้ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อจ้ะ โลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะพี่น้องจ้ะ ก้อนเมฆดำทะมึน แต่ว่าลมแรงมากจ้ะ หนาวเย็นเลยทีนี้จ้ะ ดูค่ะ ไวมาก ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจจ้า ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ